เกลียดอะไร มักได้อย่างนั้นเกลียดเกลียด
ก็โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม RitwinterZ ซึ่งได้กับผมในเกม The Sacrifice นั่นเองซึ่งจะเป็นไงก็ไปดูกันเลย เกี่ยวอะไรกับการเสียสละ ตัวเอกชื่อม็อก ถึงบ้านสักทีอ่ะฉันเหนื่อยจะแย่แล้ว ฉันต้องเอาขยะไปทิ้งที่อยู่ในห้องครัว เอาขยะที่อยู่ในห้องครัวไปทิ้งดิ เปิดประตูหน้า ขยะที่อยู่ในห้อง เมาส์มันหมุนไวมาก นี่ไง โอ้โหต้องเก็บทีละอัน เมาส์มันหมุนโคตรไวเลย การตอบสนองของเมาส์มันไวมาก โอ้โหตั้งทีละแถวอีก กราฟิกอาจจะมองยากนิดนึงนะสไตล์เกมอินดี้ ฉันเหนื่อยเหลือเกินอ่ะ อยากจะนอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมา ทิ้งขยะอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดฉันอยากจะทิ้งนะ อ่ะ อ้าวล่ะงีบเสร็จละ เดี๋ยวจะมาอาสานต่อขยะที่เหลือ และฉันก็ต้องหาอะไรกินสักหน่อยเพราะว่าฉันหิว อ่าฮะ แต่ประตูมันจะเปิดเข้าด้วย ถังขยะอันนิดเดียว ถุงมีตั้ง6ถุง ยัดยังไงหมด แล้วก็หาอะไรกินครับผม ไอ้รถนั่นมันอะไรอ่ะ เลยคิดว่า อาจจะมีเพื่อนบ้านย้ายมาใหม่นะ ถ้าไม่มีอารมณ์อยากจะทำอาหารแล้ว สั่งพิซซ่าดีกว่า สวัสดีครับ ผมอยากจะสั่งพิซซ่านะครับผม พนักงาน ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะรีบไปส่งครับรอสักครู่ ไม่บอกเลยนะว่าสั่งหน้าอะไรไปอ่ะ เราต้องรอใช่ไหม เอ้ยโอ้โห มาไวจริง โอ้ตัวยังสูง พนักงาน ไรเดอร์นะ นี่พิซซ่าครับผม ทั้งหมด5 ดอลครับ ร้อยกว่า เกือบสอง เกือบ200อ่ะ ขอบคุณมากครับผม อ้าวทำไมเงียบ นี่ผมได้ยินว่า มีคนหนีออกมาจากคุกแล้วก็มา ป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้ด้วยนะครับ จริงเหรอครับไม่มีใครบอกผมเรื่องนี้เลย ก็ผมหนีออกมาได้ไม่กี่ชั่วโมงนี่ครับผม ข่าวในโทรทัศน์ก็ออกอยู่ ขอบใจที่ครับ ขอบใจที่บอกให้รู้นะพวก ดูแลตัวเองด้วยนะครับ มีคนแอบหนีออกมาจากคุกนะ เป็นเพศชาย งาม ได้กินไปเยอะมากเลยทีเดียว ฉันจะหลับ เต็มผืนผักเต็มตื่นชุดเครื่องนอน โจโจ้ พูดชื่อเต็มๆไม่ได้เขาพูดชื่อตรงๆไม่ได้เขาไม่ได้จ่าย อะไรใครมา มุมแปลกๆนะเนี่ย โอ้โห มันมาพร้อมกับอาวุธในมือ โอ้โห ตำรวจขับผ่านไปแม่งไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ข่าวก็ออก นั่นเสียงอะไรอ่ะ จะต้องไปดูซะแล้ว อ้าวสวัสดีอุ้ย นั่นตำรวจนี่ และดูเหมือนว่า จะมีเพื่อนบ้านของฉันกำลังนอนอยู่บนพื้นเลย จะต้องเข้าไปดูใกล้ๆซะแล้ว เพื่อนบ้านเลี่ยงไปละ อ๋อบ้าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนบ้านของผมเนี่ย อ๋อ <coughs> เขาถูกฆาตกรรมครับผม คนฆ่าเป็นคนที่เพิ่งหนีออกมาจากคุกครับ ผลการชันสูตรพบว่าถูกแทงตั้งหลายแผลทั้งใบหน้าและหน้าอก กลับไปที่บ้านของคุณเถอะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสืบสวนต่อ และจะตามหาฆาตกรนี่ต่อไป โอเค ไม่ใช่ว่ามันเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วนะ ประตูปิดสิเฮ้ย ย้ายกันมาแมปแมปตายซะแล้ว อะไรวะ เหี้ยฉันได้ยินเสียงกรี๊ดออกมาจากนอกบ้านจะต้องรีบไปดู ฉันกลัวเกินกว่าที่จะลงไปนี่ บ้าจริงมันเกิดอะไรขึ้นแน่ อะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เฮ้ยเหี้ย โอ้ย ตกใจจริงหัวใจแทบวาย โอ้โห ภาพเลยก็คือแบบอย่างกับข่าวพระราชสำนัก ทางรัฐบาลได้เอาการกระทำของฆาตกรในช่วงระยะเวลานี้ผ่าน เทปที่เราพบเจอ ขณะที่ มาร์คจอห์นสันถูกฆ่าตาย ในเทปนั่น ยังถูกพบในนอกบ้านของเขา ในรถตู้สีขาว และก็มีเลือดเป็นจำนวนมาก และในรถนั้นก็เต็มไปด้วยเทป ขนาดทางรัฐจะต้องมาบอกเอง ชาบูชาบู สงสัยน่าจะชอบเพลงคันทรี จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยกู มาชาบูรูปปั้นที่ไม่มีหัว โอ้ทาสผู้น่ารักของข้า แกต้องฆ่าคนมากกว่านี้เพื่อทำให้พิธีกรรมสำเร็จ เมื่อเขามาถึง เขาจะปกป้องพวกเรา แกก็แค่ต้องรอและก็ฆ่าคนอีกเรื่อยๆ แค่รอก่อน แค่รอเท่านั้น ก็แค่รออ่ะ หลอนไปเองหรือเปล่าเนี่ยรูปปั้นพูดได้ และไอ้เขาที่ว่านั่นใคร จบแล้วนะ ก็โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไอ้ตู้ ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า
อืมอร่อย
Fucking idiot. Fucking stupid.